สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะกับเกม Medieval Dynasty อี พี สาม วันนี้เราก็จะมาทำแปลงแปลงปลูกผักกันนะคะ เราจะทำสวนวางแปลงกันก่อนนะคะว่าวันนี้เราจะปลูกอะไรบ้าง แต่จริงๆก็กะว่าจะวางวางไว้ทั้งหมดเลยนะคะ ยังไม่ถึงฤดูก็จะวาง เปลืองภาษีเลยเนี่ย แต่ไม่เป็นไรค่ะ เราชอบทำให้มันเสร็จไว้ก่อนเลย แปลงแรกนะคะ เราก็จะทำหน้ากว้าง สิบ ยาว สิบ สิบคูณสิบ ตารางเมตรนะคะ จะเอาไว้ปลูก ปลูก flax flax ภาษาอังกฤษนี่แปลว่าฝ้ายหรือเปล่านะ ถ้าเราจะกะ เราก็ทำค้อนขึ้นมานะคะ เตรียมที่จะทุบอันเดิมแล้วเราก็จะกะให้มันสวยๆ จริงๆไม่ต้องทำเป๊ะก็ได้แหละ แต่ว่าเราก็อยากให้มันเป๊ะ เราก็เลย เออ ให้มันตรงๆซะหน่อย วาดมาเลย อันที่สองเนี่ย ห้าคูณสิบ เอาไว้ปลูกข้าวสาลี เกิดเป็นโกโก้ครันช์ ไม่ใช่ แปลงที่สาม ก็จะทำห้าคูณสิบหรอ ปลูกอะไรดีอะอันนี้ สี่คูณสิบ อืม เอาสักสี่คูณสิบก็ได้ จะทำไปก่อนนะคะ จะปลูกอะไรก็เดี๋ยวว่ากันอีกที แต่ว่าเราต้องตัดต้นไม้ไอ้พวกที่มันขวางทางของเราก่อน ตัดเสร็จแล้วเราก็มาวางแปลงกันต่อนะคะ รอบนี้ก็จะทำสักสี่คูณสิบไปแหละ เอ้า ติดอีกแล้ว ติดต้นไม้อีกแล้ว ตัดไม่เรียบร้อยนะเนี่ย ไปจ้าไปตัดต่อสิติดต้นไม้อีกแล้วนะคะ เกือบจะแล้วแล้วแต่ก็ไม่แล้ว ไปนอนกันดีกว่าค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ พรุ่งนี้เช้าเรามาวางแปลงปลูกผักกันต่อค่ะ อรุณสวัสดิ์เช้าวันใหม่นะคะ กับฤดูใบไม้ร่วง อันสดใสหรือไม่ก็จะอากาศเย็นนิดหน่อยแล้วนะคะ การที่เราปล่อยให้คุณพี่แกตัดไม้ไปเรื่อยๆอย่างนี้นะคะ แล้วก็ไม่ควรจะปล่อยปละละเลยนะคะ เราควรที่จะ มาหมั่นดูว่า เอ๊ะ ขวานที่ แกใช้เลื่อยไม้เนี่ย มันยังมีอยู่หรือเปล่านะ พอใช้หรือเปล่า ไม่พอแล้วก็ ทำไว้สัก สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ อันก็ตามสะดวกเลยค่ะ แล้ววันนี้เราก็จะไปวางแปลงผักกันให้เสร็จเรียบร้อยครบตามจำนวนพืชผักที่เราจะปลูกกันนะคะ ถ้าเกิดว่ามีต้นไม้ที่มันยังขวางทางแปลงผักเราทำให้ ไม่สวยงามอยู่แล้วก็ตัดทิ้งค่ะ ถ้าอยากได้ก็ไปปลูกใหม่ทีหลังเนาะ เอาติดอีกแล้ว อืม เออเราก็จะมาวางแผนกันเล่นๆก่อนนะคะ ว่าเราจะปลูกอะไรบ้าง ไอ้สิบคูณสิบ สิบคูณสิบตารางเมตรเนี่ยเราจะปลูกแฟกก่อนนะคะ เราก็สามารถวางแผนแบบนี้ได้เลยนะคะ เข้ามาที่ management แล้วก็ แปลงผัก ปลูก เราสามารถ ตั้งค่าไว้เลยนะคะ ว่าเราจะปลูกอะไรที่ฤดูไหนอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเกิดว่าเรามีคนงานมาช่วย เขาก็จะสามารถมาทำมาทำต่อได้เลย โดยที่เราไม่ต้องมาลงมือทำอะไรสักอย่าง ไม่ต้องใช้แรงงานเลยนะคะ ใช้ชาวบ้านอย่างเดียว <laughs> ฤดูหนาวเนี่ยก็จะปลูกได้แค่แครอท แครอทอย่างเดียวเลยนะคะ แล้วก็จะ คละคละเลือกเลือกไว้ ว่าจะปลูกอะไรบ้าง ครบหรือยัง แฟกปลูกแล้ว บีทรูทเนี่ยดูมีราคานะคะ น่าจะปลูกสักห้าสิบ ส่วนอย่างอื่นพวกหัวหอม พวกกะหล่ำแครอทเนี่ยรู้สึกว่าก็เออ ก็ไปทำอาหาร ได้ แต่เมนูมันก็จะไม่ค่อยมีราคาเท่าไหร่ เสร็จแล้วเราก็จะมาเช็คกันนะคะว่าเราลงมือ วางแผนที่จะปลูกอะไรไปแล้วบ้างนะคะ มันจะได้ไม่ขาดตกหล่น แฟลก ฟาร์มนี้ เอ้ย แปลงนี้ปลูกแฟลกวางไปแล้ว บางนี้ปลูกข้าว นี้ปลูกเร เมล็ดเรนะคะ ปลูกที่ฤดูนี้เลยอ๋อทำ อืม อันนี้แครอท แครอทนี่ปลูก ปลูกหน้าหนาวนะคะ เริ่มปลูกหน้าหนาว ส่วนแปลงนี้ โอ๊ตเหรอ อืม โอ๊ตนี่ปลูกฤดูใบไม้ผลินะคะ พอสร้างเสร็จแล้วนะคะ ก็คิดว่า อืม ไปสร้าง farm shed กันดีกว่า farm shed ก็เป็นโรงเก็บ โรงเก็บเครื่องมือนะคะ การทำฟาร์ม ไม่รู้ว่าจะสร้างได้หรือยัง เราน่าจะสร้างแปลงผักพอแล้วล่ะค่ะ farm shed ล็อกค่ะ โดนล็อก ค่าประสบการณ์ยังไม่ถึง เราต้องมีค่าประสบการณ์การทำฟาร์ม สิบห้า ก่อนนะคะ ตอนนี้เรามีศูนย์ แล้วก็ต้อง มาขุดแปลงผักจ๊อกๆสักหน่อย เพราะตอนแรกเรากะว่าจะเอาไว้ให้ ชาวบ้านทำนะคะ แต่ก็ ทำไปเถอะ <laughs> เพื่อมีประสบการณ์บ้างให้คนอื่นทำนะ เออ แต่ว่าก็ถือว่าเป็นการทำ quest ไปในตัวนะคะ เพราะว่ามันมี quest หลักให้เราหัดปลูกผัก แต่เนื่องจากเราเคยเล่นมาแล้วเนาะ เราก็รู้ว่า ฉันไม่ทำ ฉันจะให้ชาวบ้านทำ มาแล้วนะคะ farm shed ที่เราต้องการ ตอนนี้เราก็จะสามารถ สร้าง โรงเก็บเครื่องมือทำฟาร์มได้แล้วนะคะ ก็จะสร้างไว้ข้างๆแปลงผักของเราเลย กะกะกะด้วยค่าสายตา โดยที่ไม่ใช้ค้อนเล็ง ดูสิ ตรงไหม อ่า ได้อยู่ ได้อยู่ ไปเก็บหินเก็บไม้มาสร้างกันค่ะ ซืบ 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 เรียบร้อยนะคะ โรงเก็บเครื่องมือทำฟาร์มของเรา พอสร้างเสร็จแล้วเราก็จะมาคราฟเครื่องมือเอาไว้ให้ชาวบ้านทำ ทำ ทำฟาร์มกันนะคะ ขอปรับ วูด เอ่อ ลงเลื่อยไม้นิดนึง คือแก แกตัดไม้ท่อนซุงไปเยอะแล้วอะ กิ่งไม้เอาเก้าสิบ โอเค เราเก็บทรัพยากรมาเพียงพอแล้วนะคะ เราก็จะมาทำจอบ ทำบักจกกันนะคะ บักจกแปดอัน แล้วก็จะมาใส่คลังเครื่องมือ เออไม่ใช่ โรง โรงเก็บเครื่องมือทำฟาร์มกันนะคะ เราคราฟจอบมาแล้วนะคะ แล้วก็เอาไปใส่ในคลัง ไว้ให้ชาวบ้านทำ เหลือไว้อันนึง เสร็จแล้วเราก็จะมาซื้อปุ๋ยกันนะคะ ที่เมืองเดนิก้าค่ะ ข้างๆหมู่บ้านเราเอง ลุง ซื้อปุ๋ย หน่อยจ้า
I believe we haven't met before.
เอาลุงพนะอายุสามสิบเจ็ด
Only the best products here.
นึง ปุ๋ย ซื้อหมดเลย แต่ว่ามันก็จะ หนักกระเป๋านะคะ
Have a good day.
พอซื้อแล้วก็จะเดินไม่ได้แบบนี้ก็เข้าไปตั้งค่านะคะ Customize Unlimit Carry Weight นะคะ แล้วก็จะสามารถวิ่งได้ตัวเบาเลยนะคะ เพราะว่าตอนนี้จะแบก กี่หนึ่งร้อย
Absolutely no respect for privacy.
สองร้อยกิโลก็ได้ ค่อยไปตั้งค่าคืนนะต่อมาเราก็จะมาทำการเตรียมดินนะคะ สำหรับเพาะเพาะปลูก เออ เพาะปลูก แล้วก็จะใช้จอบในการสับดินจอกจอกพรวนดินนะคะ ก็จะเป็นการพรวนดิน พอพรวนดินเสร็จแล้วก็จะเป็นการหว่านปุ๋ยนะคะ โดยที่ใช้ Simple Bag นะคะ ที่คราฟจากหนังสัตว์นะคะ เอาถุงขึ้นมาแล้วก็ไปเลือกที่ปุ๋ย แล้วก็หว่านลงไปเลยจ้าพอหว่านปุ๋ยเสร็จนะคะ เราก็จะเอาจอบมาพรวนดินกับปุ๋ยอีกทีค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ขั้นตอนการเตรียมดินของเรา ขั้นตอนสุดท้ายคือการเลือกเมล็ด แล้วก็มาหว่านลงค่ะ หว่านเมล็ดพันธุ์ลงไป ก็จะเป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะ หว่านจนครบ หรือว่าหว่านจนเมล็ดของเราหมดไปเลยค่ะเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเอาอุปกรณ์กลับไปไว้ใน เอ่อ โรงเก็บของค่ะ เพื่อรอให้ชาวบ้านที่เราจะชวนมาอยู่ด้วย ให้เขามาทำงานต่อ ต่อจากเรานะคะ ก็เอาลงไปเลยทั้งปุ๋ยทั้งเมล็ด ทั้ง จอบทั้ง Simple Bag นะคะ ใส่ลงไปไว้รอเลยค่ะ เพราะว่าเรายังไม่มีคลังเก็บของ เราจะต้องเอาอุปกรณ์นั้นๆของ กิจการนั้นๆ อย่างเช่นเนี่ยก็ใช้จอบ เราก็ต้องเอาจอบมาใส่ในคลังไว้ค่ะ เออชาวบ้านก็จะได้หยิบใช้จากในนี้เลยค่ะ
I'm starving.
เมื่อเราเตรียมสถานที่อุปกรณ์ไว้แล้วต่อไปแล้วก็จะไป ค้นหา farmer มาทำงานค่ะ จะได้ไม่ต้องทำแล้ว ฉันทัน มี farmer ไหม เอยมี มีเจ๊หนึ่งคน เฮ้ยเจ๊ว่าสั้น อายุสิบแปดนะคะ น้องน้อง
Hello there.
สนใจไปอยู่กับพี่เปล่า
Some people don't seem Take care. Lucky bastards.
ขอคิดดูก่อนนะคะ เอาถามใหม่สิ
How do you Maybe I'll start.
ไปอยู่กับพี่ป่ะน้อง
I've been sober since last autumn.
ไปจ้า โอเค ได้มาแล้วนะคะ farmer หนึ่งคน แล้วก็จะให้เขาเข้าไปอยู่บ้านกับคุณพี่ที่อายุ ถ้าอายุยี่สิบเก้าก่อนนะคะ แล้วก็ให้ไปทำงาน คือ farm shade เนี่ยเราไม่ต้องสร้างคำสั่งเพิ่มเติมเลยค่ะ ถ้าเกิดว่าเราไป สร้างเงื่อนไขที่แปลงไว้แล้วว่าให้ปลูกอะไร เขาก็จะปลูกตามนั้นเลยค่ะ ไม่ต้องสั่งเติม เราจะวิ่งข้ามแม่น้ำกันอีกแล้วนะคะ ทางเดินดีๆก็มีให้เดินแต่เราไม่เดิน เราจะ เราจะ ซวกปลากันค่ะรอบนี้ ซวกปลา นี่ ซื้อ โดน โอ้โห เก่งมาก ไม่เก่งทำไม่ได้เลยค่ะเนี่ย ไอตอนไม่โดนก็ มีค่ะ <laughs> รู้สึกว่าเราจะเจอโจรกันนะคะเพื่อนๆ หาที่เล็งแป๊บ ซื้อ โดน โดน มาเลย มาเลย โดนอีกไหม จะโดนอีก เอาไม่โดน โอ้ย ใช้ขวานหินโง่ๆก็ได้ เอ้า อือ อือเอามันบังค่ะ มันบัง สู้ออกไปอีกหนึ่งที มาค่ะ ตามมาเลย คนที่สอง คนที่ สอง ที่สามมาติดติด ใส่มาเลย ชึก จึก โดน โดนต้นไม้หรือเปล่า โดนลมโดนแรง จึก เอา จึก อีกรอบ เก็บค่ะ ปล้นแล้วก็ได้เวลา โอ้ไม่ใช่ปล้น สู้กันแล้วก็ได้เวลาชิงทรัพย์นะคะ ฆ่าแล้ว ริบทรัพย์ต่อไป เอาให้หมดค่ะ ไข่ใกล้จะเน่าก็เอาค่ะ ว่าไม่ได้นะ ไหนละอีกคนหนึ่ง อยู่ที่ใด นี่ เก้าบาท เอาค่ะ เราเอาหมด แต่ว่ารู้สึกว่าไอ้ตัวนี้มันจะมีมีดนี่นะ อยู่ไหนอะ ฉันรู้นะว่าแกถือมีดตอนสู้กับฉัน ไหนอะ ไหน หาย หายเหรอ อันนี้ไง Copper Knife ไปที่แคมป์กันต่อ แคมป์เขาอยู่ไหนอะ เอ้า แคมป์เสีย เอ้า นี่ไง แคมป์ไม่ได้เสียนะคะ ไม่ได้เสียไปไหน ใกล้กว่านี้คือตอดตาแล้วนะคะ เก็บให้หมดเลยค่ะ เพราะตอนนี้กระเป๋าเรา unlimit นะคะ มีอะไรมั่ง โห ถุงยังชีพ ขนมปัง ของดีอยู่นะ กระหล่ำเหรอ เอา เอาอย่างเดียวค่ะ อืม เนื้อแห้ง เอาจ้า เดี๋ยวเอาไปให้ชาวบ้านกิน มีอะไรอีก มีอะไรหลบซ่อนอยู่ในแคมป์เปล่า ต้องดูดีๆนะคะ นี่เราได้ของดีค่ะ ต่อไปก็หน้าหนาวนะคะ ฤดูถัดไปแล้วก็จะไม่ปากสั่นแงกๆแล้ว Water Skin ของดี อะไรอีก หรือยัง เอาเป็นว่าการปลูกผักของเราก็เสร็จสิ้นเท่านี้นะคะ ต่อไปเราก็จะให้ชาวบ้านทำ part หน้าเราก็จะมาทำการสร้างโรงเก็บของ โรงเก็บอาหาร แล้วก็เวิร์กช็อปกันนะคะ ติดตามกัน part หน้าค่ะ บ๊ายบาย